สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ คือเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับนะครับ พระชัยหลังช้างนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นรูปพระชัยวัดนะครับนะฮะแต่ว่าเขาเรียกกันว่าพระชัยหลังไข่พระชัยหลังช้างเหรียญอันนี้สร้างขึ้นนะฮะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับนะมีคำจารึกไว้ด้านหลังนะครับนะที่ผมจะให้ดูนะครับครับมีคำจารึกไว้ว่าด้านหลังนะครับนะฮะคำจารึกว่าคณะสงฆ์สร้างให้เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบนะครับนะฮะห้ารอบคือหกสิบปีนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับสิริกิติ์นะครับนะด้านหลังจึงมีอักษรย่อพระนามว่าสกนะครับสกนะฮะพระชัยวัฒน์เนี่ยปกติเนี่ยยามยามมีข้าศึกมาติดมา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 บุมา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 ลุกลานนะครับพระมหากษัตริย์ไทยซึ่งเป็นจอมทัพไทยนะฮะก็จะก็จะออกออกรบนะครับนะฮะโดยเชิญจะเชิญพระชัยหลังช้างเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปด้วยกับช้างช้างทรงนะครับซึ่งที่จะออกรบนะฮะนะเพื่อเพื่อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ให้แก่กองทัพนะครับนะฮะแต่อันนี้สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบของสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ พระองค์นี้ เอ่อ เอ่อเท่าที่ ผมได้ฟังมานะครับนะฮะ ว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าพระชัยหลังช้างเนี่ยอยู่กับคน เอ่อก็ดี อยู่ถ้าเอาไว้ที่บ้านก็ ก็ดีนะฮะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองบ้านอยู่กับคนก็ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคนนะครับนะฮะ วันนี้ผมขอขอ จบ การบรรยายเท่านี้นะครับขอให้ท่าน ผู้ชม มีความสุขมีความเจริญนะฮะมีความรุ่งเรืองสวัสดีครับ